สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์อูอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องอูมีข่าวสารดีๆนะคะ มาอัปเดตลูกเพจของน้องอูนั่นเองค่ะ ก็คือว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะมีการเปิดตัว All New Triton นั่นเองค่ะสำหรับลูกเพจท่านไหนนะคะ ที่รอข้อมูลดีๆ แบบนี้วันนี้น้องอูมีมาให้ลูกเพจของน้องอูได้รับชมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะบอกว่า All New Triton นะคะ น้องอูได้ไปดูมาแล้วนะคะ หล่อเท่นะคะ สมการรอคอยนะคะ เลยทีเดียวค่ะ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ ตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มองหารถกระบะนะคะ อดใจรอนิดเดียวนะคะ บอกเลยว่าเรามาเปิดตัวพร้อมกันและมารับชมพร้อมกันนะคะ ทั่วโลกวันที่ 26 กรกฎาคมนี้นั่นเองค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ นับถอยหลังได้เลยนะคะ และน้องอูจะแจ้งคร่าวๆนะคะ ที่น้องอูได้ไปเห็นรถจริงมานะคะ หล่อมากๆนะคะ ตั้งแต่หัวจรดท้ายนะคะ เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะคะ หรือว่าจะเป็นกระจังหน้านะคะ ด้านข้างด้านหลังไฟท้ายนะคะ เปลี่ยนใหม่และห้องโดยสารนะคะ ที่กว้างกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดูทันสมัยกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ดูดีแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ สเปคมาพร้อมเลยนะคะ ฟังก์ชันนะคะ accessory ต่างๆนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่รถ All New Triton นะคะ บอกเลยว่าอดใจรอกันอีกนิดเดียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องอูจะบอกข้อมูลคร่าวๆนะคะ ไม่สามารถบอกทั้งหมดได้นะคะ ไว้ให้ลูกเพจของน้องอูนะคะ ไว้รับชมพร้อมกันวันที่ 26 กรกฎาคมนะคะ และช่วงล่างของ All New Triton นะคะของเขาเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะคะ ใหญ่กว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิมนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะกว่าเดิมนะคะ บอกเลยว่าช่วงล่างเขาขับนุ่มนวลกว่าเดิมด้วยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบในส่วนของระบบช่วงล่างนะคะ และท่านไหนนะคะสนใจตอนนี้นะคะสามารถรับสิทธิ์จองรับสิทธิ์ลงทะเบียนกันได้แล้วนะคะ รับสิทธิ์ลงทะเบียนนะคะ ลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่าการลงทะเบียนของเรานะคะ ไม่ต้องใช้เงินนะคะ แค่จองรับสิทธิ์เพื่อลงทะเบียนไว้ก่อนนะคะ สิทธิ์ของเรานะคะได้รับสิทธิ์ถึง 3 ต่อเลยทีเดียวนะคะ ต่อที่1นะคะก็จะเป็น ฟรีอุปกรณ์ชุดแต่งนะคะ มูลค่า 40,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับ Double Cab นะคะได้อะไรบ้างนะคะ ได้ชุดแต่งนะคะ ก็คือว่าจะมีชุดแต่งซุ้มล้อนะคะ แล้วก็มี roll bar นะคะ แล้วก็มีด้านข้างนะคะ มีให้ลูกค้าครบเลยมูลค่า 40,000 บาทนะคะ และสำหรับรถ Single Cab นะคะ มูลค่า 20,000 บาทนะคะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ และเปลี่ยนยางนั่นเองนะคะ รับไปเลยค่ะมูลค่า 20,000 บาทค่ะ และสิทธิ์ที่ 2 นะคะจะเป็น gift set นะคะ box set ของเรานั่นเองนะคะ มูลค่า 2,500 บาทเลยนะคะ และสิทธิ์ที่ 3 พลาดไม่ได้เลยนะคะลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นนะคะสำหรับลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นนะคะของเราเนี่ยจะเป็น Go in Trip in Japan นั่นเองนะคะนี่สำหรับ Trip in Japan นะคะมีสิทธิ์แค่ 20 สิทธิ์นะคะเท่านั้นนะคะสิทธิ์ละ 2 ท่านนะคะมูลค่าถึง 4 ล้านบาทเลยนะสำหรับท่านไหนนะคะที่ จองรับสิทธิ์นะคะลุ้นรับสิทธิ์นี้กันไปเลยนะคะ เที่ยวเจแปน 6 วัน 4 คืนเลยทีเดียวนะน้องอูบอกก่อน คุ้มมากๆเลยนะคะและสำหรับท่านไหนนะคะอยากทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะสามารถกด Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เพจของน้องอูไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะและสำหรับท่านไหนนะคะสอบถามว่าอ้าวแล้วจะลงรับสิทธิ์ยังไงนะคะจองรับสิทธิ์ยังไงนะคะ ไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวน้องอูจะแปะเป็น QR code ไว้นะคะหรือว่าเป็นลิงก์ไลน์นะคะลูกค้าสามารถทักหาน้องอูได้เลยนะคะผ่านทางไลน์นั่นเองค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาลงทะเบียนรับสิทธิ์กันใช้แค่บัตรประชาชนแค่1ใบนะคะ ลูกเพจของน้องอูสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องอูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะกับ QR code ค่ะหรือสามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะและอย่าลืมนะคะทักกันมาเยอะๆนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าการรอคอยเลยทีเดียวค่ะเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องอูมาแจ้งข้อมูลข่าวสารแค่นี้ก่อนนะคะท่านไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมทัก inbox กันมาได้เลยเดี๋ยวน้องอูจะทยอยตอบทีละคำถามนะคะสำหรับวันนี้น้องอูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ